กว่า ห้าสิบ ปีนะครับ การแห่งชาติก็พัฒนาที่อยู่อาศัยไปแล้วกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น กว่าหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นดินแดงห้วยขวางนะครับรามอินทราทุ่งสองห้องนะครับหรือเอื้ออาทรนะครับเคหะชุมชน เคหะชุมชนข้าราชการนะครับหรือว่าโครงการต่างๆ ที่การแห่งชาติเข้ามาช่วยนะครับรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้มีรายได้น้อยนะครับเนี่ย ภารกิจสำคัญของเราคือการพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำจากนี้ไป ต้องมุ่งเป้าไว้เรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยคือการสร้างบ้านและการที่มีบ้านนั้นมันจะต้องพัฒนาเรื่องของความสุขในทุกมิตินะครับเพื่อสุดท้ายตอบโจทย์เป้าหมายปลายทางคือเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี Customer is king นะครับยังใช้ได้ในการแข่งชาติแม้ว่า ลูกค้าเราจะเป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับเรายิ่งต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะเขาก็ เป็นครัวเรือนเปราะบางด้วยบางคนนะครับเป็นคนที่เราต้องเข้าไปดูแลเห็นว่าโครงการที่เราขึ้นเมื่อกี้หกโครงการสำคัญ ปีนี้เราก็ยังมุ่งเน้นนะครับเราก็ต้องนำเรียนว่า ทั้งโครงการสุขประชานะครับโครงการสุขเกษมนะครับโครงการ บ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็ การรับคืนอาคารเช่าเพื่อลดภาระให้กับพี่น้องชนนะครับ โครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับโครงการ ที โอ ดี โครงการ Wellness นะครับก็ยังเป็นโครงการที่เราจะขับเคลื่อนในปีหกหก วันนี้ก็ต้องรายงานว่ามันมีความคืบหน้านะครับในส่วนของเคหะสุขประชา วันนี้โครงการนำร่องที่ฉลองกรุงกับร่มเกล้าได้บรรจุพี่น้องนะครับ เข้าพักอาศัยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนเราก็มอบบ้านให้กับพี่น้องประชาชนนะครับส่วนร่มเกล้าก็ยังอยู่ในระหว่างพัฒนาตัวมินิมอลนะครับส่วนของอาคารเช่านะครับแล้วก็อาคารเช่ารับคืนนะครับ เรามี ห้าพัน ห้องตอนนี้มีคนเข้ามาสองร้อยกว่าห้องเองนะครับก็ยังอาจจะต้องขยายต่อนะครับเพื่อที่จะลดปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยอีกหนึ่งปีนะครับ ค่าเช่าประมาณวันละสี่สิบบาท นะครับก็คือเดือน หนึ่งพันสองร้อย สำหรับห้องที่อยู่ข้างบนนะฮะเพราะเคหะไม่มีลิฟต์ แต่สำหรับห้องที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ วันละห้าสิบบาทนะครับสามสิบวันก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ปีนี้เราก็พยายามที่จะเข้ามาแก้ไขเรื่องลิฟต์ เพราะพบว่าอาคารคงเหลือของเราส่วนใหญ่ จะไปอยู่ชั้นสี่ชั้นห้า เพราะว่า มันไม่มีลิฟต์เนื่องจากเราต้องการสร้างบ้านราคาถูกนะครับลิฟต์มันจะกลายเป็นต้นทุน แล้วก็ค่าบริการที่ต้องเพิ่มภาระให้กับประชาชนแต่ผมว่ามาในวันนี้ ลิฟต์มันถูกลงนะครับแล้วมันก็มี option ในการที่จะ เรียกว่าไง คนไหนใช้คนไหนจ่าย คนไหนไม่ใช้คนนั้นไม่ต้องจ่าย นะครับซึ่งก็ได้มีโอกาสคุยกับบริษัทลิฟต์หลายบริษัทนะครับเขา บอกว่าถ้ามันคุ้มการลงทุนเคหะอาจจะไม่ต้อง เสียค่าซื้อเลย เขาจะมาติดตั้งให้ฟรีแล้วก็จะเก็บตังค์ก็คือหมายความว่าใครจะเข้าไปในลิฟต์ก็มีบัตรแตะติด หรือว่า คิว อาร์ code ปิดแต่ สองบาทขึ้นลิฟต์ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เป็นทางออกทางเลือก ปีหกห้าที่ผ่านมาเราเข้าสู่สังคมสูงวัย แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากพี่น้องกว่าร้อยละยี่สิบของจำนวนประชากรทั้งหมด สูงวัยแล้วนะครับแต่เราไม่ได้มีแผนรองรับเลย นะครับบ้านพักบางแคก็ไม่น่าพอแล้ว นะครับเพราะว่า อายุเฉลี่ยสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาเรื่องของ wellness เข้ามานะครับ เราได้ทำการศึกษาพื้นที่ของเราเรามีอาคารที่เป็น sunk cost อยู่ที่ไนท์ซาฟารีสามร้อยกว่าหน่วยถ้าตรงนั้นพัฒนาได้ เชียงใหม่เป็น ที่หมายปลายทางของญี่ปุ่น ปีที่แล้วผมมีมีโอกาสไปงานกับท่านรัฐมนตรีที่ญี่ปุ่น พบว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุของเขาต่อคนนะสูงมาก และตัวรัฐบาลเองก็จะไปไม่ไหวแล้ว นะครับแม้ว่าเขาจะทำต่อเนื่องกันมากว่า ยี่สิบ ปีแต่มันกลายเป็นภาระงบประมาณก้อนโตเลย แต่ทุกคนตอนนี้ถูกบังคับให้ซื้อประกัน ทุกคนถูกบังคับให้จ่ายเงินออมไว้สำหรับดูแลตัวเองในอนาคตมา สิบห้า ปีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ใกล้จะ หกสิบ ของญี่ปุ่นเขาจะมีเงินก้อน นะครับเขาจะ มาพักรักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพเชียงใหม่ หัวหิน ถูกกว่า เราก็เลยมองว่าที่เชียงใหม่ที่ไนท์ซาฟารีเนี่ยมีหมู่บ้านญี่ปุ่น นะครับอยู่ถ้าเราสามารถทำโครงการนี้นะครับรองรับ ลูกค้าต่างชาติได้จะ high-end หน่อย นะครับเพื่อที่จะเอา ส่วนต่างตรงนี้นะครับมาดูแลผู้สูงอายุไทย นะครับแล้วเราก็มีโครงการอย่างที่สูงเนินนะครับที่จะพัฒนาโครงการบ้านสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับแล้วก็จะมีไอ้สุขเกษมด้วยนะครับถ้าเกิดทำครบวงจรได้ตามแผนมันก็จะสามารถดูแลผู้สูงอายุนะครับแบ่งเบาภาระกรมกิจการผู้สูงอายุได้เนื่องจากตอนนี้บ้านพักบางแคก็เต็มแล้ว เอาเนี้ยพอครบพัฒนาโครงการบ้านเคหะสุขเกษมนะครับจะเป็นบ้านสำหรับผู้เกษียณนะครับเราก็จะมีเรื่องของ healthcare อยู่ในนั้นด้วยนะครับเราก็ทำความร่วมมือกับโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับในการที่จะทำ telemedicine อย่างน้อยมียาพื้นฐานนะครับหัวใจเบาหวานข้อนะครับที่จะแก้ไขปัญหาให้เขาแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับถ้าผู้เกษียณยังสามารถที่จะทำงานต่อได้นะครับเช่นงานงานง่ายๆเช่นกฎหมายนะครับบัญชีนะครับหรือว่างบการเงิน เราก็จะเสริมสร้างอาชีพเหล่านี้ให้กับ ผู้สูงอายุด้วยนะครับหรือการทำสมุนไพรทางเลือกนะครับหรือ อื่นๆนะครับที่สามารถจะมาเสริมเพราะว่า ผู้สูงอายุนะครับกรมกิจการผู้สูงอายุบอกแล้วว่า ถ้าให้เขาอยู่เฉยๆนะครับสองปีสามปีอัลไซเมอร์มาแน่ แต่ว่าถ้ามีกิจกรรมให้ทำนะครับมีสันทนาการซึ่งอันนี้จะเห็นได้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผู้สูงอายุเขาก็แปดสิบเก้าสิบเลย นะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมเหล่านี้นะครับ